พาหงสาสหสามพินิม,มิตะสาวูธันตังคีมีขลังอุทิตะโขรัสสเสนามารังธานาหิธรรม,มวิธีนาชิตาวามุนินโทตันตะชาสาภาวัตุเตชะย่ามังฆาลานิมาราติเรกมามพิยุติตะสภะรติง โรมปานาลว่ากามาขะมาทกยักังขันตีสุทันตะวิธีนาชาติวามุนินโทตันเตชะาสา,าวาตุเตชยะมังฆารานินาลาขีลิงฆ่าชาวารังอติมาตาภูตังภาวะขิจักกามาสะนีวะสุทารุนันตัง เมตามผู้เสกาวิธีนาะชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยะมังฆาลานิอุกขิตะขะกะมาติหัตสุทารุนตังทาวันติโยชหนะ้าป่าทางคู่ลิมาละวันตังอิทีพิกสังขะตามาโนชิตาวามุนินโทตันตะชะสาภาวะตุเตชะยะมังฆาลานิ กัตตะว,วานากาธามูทารังอีว่าขับพี่น้ยาจะจินจายะทุทะว่าจะนางชาติหน้ากายามาเจสันเตนะโสมาวิธินาชิตะว,วามูนินโทตันเตชาสาภาว่าตูเตชาญามังฆาลานิสัจจังวิหายามาติสัจจะกะวาทาเกตุงวาทาพี่โรปิ ตมามังอติอันทาภูตังปัญญาปะชีปะชาลิตชิตวามูนินโทตันเตชาสาภาวะตูเตชายามังคารานินันโทปานันท่าผู้ชาคังวิภูทางมหิติงผูเตนะเถระผู้ชาเคนะ ท่านาปยันโตอิทุป,ปะเทสาวิธีนาชิตาวามูนินโทตันเตชาสาภาวะตุเตชายามังคารานิทุกคาหะทิ่ถิผู้ชาคีนาสูาทัศถาหัดถังพงมังวิสุทธิชุติมิธิภากาพิธานางัง ยานาคาเทนาวิธีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวาะวตุเตชะยามังฆารานิเอตาปิคูธาชะยามังฆาราอัตถาคาถายวาจานโนที่หน้าที่นีสาราตามาตันทีอิตาวานเนกาวิวิธานิจูปัทวานีโมขังสู่ขังอธิฆาเมยานารสปัญโย มหาการุณิโกนาโถนีตายะนิตายะสัพพานีนางปูเรตาวะปุปารามีสพัพพาปโทสัมโพทิมุตตะมังเอเตนะสจาวชเชนะหูตูเต,ต,ต,ตชายะมังฆะลังชายันตุโพธิยามมระมมเลสักยานังนันทิวัฒนเอวังตะว,วังวิชายโ,ยโหหีชัยันสุชายยะมังฆะเล มาปราชิตาชิตาปัตลังเกสีเสปทาวิโพคาเรอภิเสเกสาัพพาพุทธานังคาปตะปโมทติสุนัดตังสูมังคาลังสุปะพาตังสุหุทิตังสุขานุสมุตสูุูหัดตัดโตจะยุสุยิทัง โอมาจาริสุปะท่ขีนางกายากรรมังวาจากรรมังปะท่ขีนางปะท่ขีนางมานูกรรมังปะนีทีเตปะท่ขีนาปะทะข่ขีนานิกาตะวานาลาพันเตทีปะท่าขัดขีนีพระว่ตูสพะมังค่าลังราขันตูสพพะเทวตาสพพะพุทธานุภาเวนะสะถาโสโซตตถี ภ้าวันตูเตภาวตูสั kommt, ส i i. พผ้ามังฆาลังรักขันตูสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีผ้าวันตูเตภาวตูสัพผ้ามังฆาลังรักขันตูสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีผ้าวันตูเต ยาเทวตาสันติวิหาราวาสีนีทูเปร์คาเรโพทิคาเรตาหิงตาหิงตาธรรมมาธาเนนะภาวันเตปูชิตาโสตถิงกาโรตเตทะวิหารามันธาเลทราจมาชามนาวากาจาพิขาโวสารามิกาธานาปตีอุปสากาคามาจาเทสานิ ข้ามาจากอิสาราสัปาณภูตาสุขีติภาวันตูเตชาลาภูชาเยปิจะอันท่าสัมภาวาสังศีทาชาตาอัทท่าโวปปาติกาอินญานิกังธรรมาว่ารังปฏิจเตสัมเพปิทุกขัสการุนตูสังฆาเยสังฆายัง ทาตุจีรังสตังธรมโมธัมมัทะราจะปุค่าลาสังโคหูตุสามารโควะอัทายยาจะหิตายะจะอัมหิลักขาขตุสัมสัมธมัมโมสัพเพปิธรมมาจาร่โูพูดทิงสัมปาปุนียามาธรรมมาธรรมเมอริยปะเมทิเต ปัสสันนาุนตุสัพเพปิปปานิโนโพุทธาสาสานเสัมมาทารังปาเวชชันโตกาเลเทวุปะวะสันตุวุฒิภาวะยังสันตานังสามิทังเนตูเมธานิงมาตาปิตาจะอัชอระชังนิจังราขันตุปุตตากัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสับพะาทา <c oughs> ทุขาปะตาจะนิทุขาพ้ายาปะตาจะนิพพายาโสโกะปะตาจะนิโสกะหุนตุสับเพปีปะปานิโนเอ ตาว่าตาจะอัมหหหิสัมภาตังปุญญาสัมปาทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัปติสิทิยาทานังทาทันตุสัตธาญาสีลังคข,ขันตุสัพพาทาภาวนาพิราตาุนตุขัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธธาภาลปัตตาปัจเจกก,กานันจะ ยังผ้าลังอาระหันตานันจะเตชีนารักขันพันธามิสัพพะสูโมตุสัพพังสุมังค่าลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีุนตุนิรันตารังหูตุสัพพังสุมังค่าลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีุนตุนิรันตารัง หหตูทัพพังสุมังฆ่ารังรักขันตุสัพพาเทวะตาสัพพะสังคานุภาเวนะโสทีหหตุนิรันตารังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาไตา ด้วยการสาธทยายบทสวดผ้าสูตรผ้าปาริษและผ้าคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอ้วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสารทายายมนลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ายครูหกสิบแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพปริฤจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเทิญ